สวัสดีครับ ผมนายธีรศักดิ์ อรุณวัชรพันธ์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพป่าซาง จังหวัดลำพูน การส่งเสริมผู้เรียนให้เป็นผู้ประกอบการ ถือเป็นทิศทางสำคัญของการศึกษาไทยในยุคปัจจุบัน และเป็นหัวใจของการสร้างเยาวชนให้มีพลัง พร้อมเผชิญโลกแห่งการเปลี่ยนแปลง ด้วยความกล้า กล้าคิด กล้าทำ กล้าเริ่มต้น และกล้ารับผิดชอบ โลกยุคใหม่ไม่ได้ต้องการเพียงผู้ที่มีความรู้ แต่ต้องการนักลงมือทำที่สามารถแปลงความรู้ให้กลายเป็นคุณค่า สร้างรายได้ และสร้างประโยชน์ให้กับตนเอง ครอบครัว ชุมชน และประเทศชาติ การส่งเสริมให้ผู้เรียนเป็นผู้ประกอบการ ไม่ได้เป็นเพียงแนวคิด แต่เป็นภารกิจเชิงรุกที่สถานศึกษาต้องบูรณาการเข้าสู่กระบวนการเรียนรู้ ด้วยความเข้าใจว่า ทุกคนสามารถเป็นเจ้าของธุรกิจได้ หากมีโอกาสและได้รับการสนับสนุนที่ถูกทาง วันนี้เราจึงไม่ได้มองผู้เรียนเป็นเพียงผู้รับความรู้ในห้องเรียน แต่เรามองพวกเขาในฐานะผู้สร้าง ผู้มีศักยภาพที่จะเติบโตเป็นเจ้าของกิจการ เป็นผู้คิดนวัตกรรม เป็นผู้เปลี่ยนปัญหาให้เป็นโอกาส และเป็นผู้สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับทรัพยากรในท้องถิ่นของเรา ในฐานะที่เป็นผู้บริหารสถานศึกษา ผมมีความเชื่อมั่นอย่างแรงกล้าว่า การบ่มเพาะจิตวิญญาณของการเป็นผู้ประกอบการ Entrepreneur Mindset ต้องเริ่มต้นตั้งแต่รั้วสถานศึกษา ผ่านกิจกรรมจริง การลงมือทำจริง การเรียนรู้จากความล้มเหลวจริง ๆ ผู้เรียนต้องได้ลองขายของ ต้องได้คิดต้นทุน ต้องได้เห็นกำไร ต้องได้ตัดสินใจ และได้เผชิญความเสี่ยงในสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย และมีครูพี่เลี้ยง คอยเสริมพลังอยู่เบื้องหลัง